สวัสดีครับ วันนี้เซนโตจะพาน้องๆมาดู สายพานหน้าเครื่องแอร์ไดชาร์จนะผมของ Honda Civic นางฟ้านะผม เรามาดูจาก เพลาเข้าเหวี่ยงนะเพลาเข้าเหวี่ยงลงมา ไม่ใช่เพลาเข้าเหวี่ยงขึ้นนะผมเพลาเข้าเหวี่ยงนี้จะขึ้นเป็นตัว U นะผมขึ้นมา ที่ ปั๊มน้ำนะผมปั๊มน้ำก็จะลงไปที่ คอมแอร์นะผมคอมแอร์ก็จะขึ้นมาที่ไดชาร์จ ไดชาร์จ ตรงมา ไดชาร์จตรงมาที่ มูเล่ นะผม ในกล้องมองไม่เห็นนะ ไดชาร์จตรงมาที่มูเล่ แล้วก็ มูเล่ วนมาที่ลูกรอกตัวเล็ก จะมีลูกรอกตัวเล็กอยู่อีกเนี่ยตรงที่เราเห็นชัดๆนะผม เห็นไหมนู่น ลูกรอกอยู่นู่นนะผม ลูกรอกแล้วก็วนมาที่ลูกรอกตัวเล็กแล้วก็ ลูกรอกตัวเล็กก็ลงไปหา เพลา โมเล่ เพลาเข้าเหวี่ยงนะผมประมาณนี้นะครับผม สามารถซูมได้ไหม